ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ สิบหก นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ สิบหก แล้วนะครับ ที่เราจะได้พบกันนะครับ ผ่านการเรียนผ่านคลิปนะครับ ผ่านการเรียน โดยดูจากคลิปนี้นะครับ สำหรับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับครูได้พูดถึงเรื่องของ การ เคลื่อนไหวนะครับ หรือการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตนะครับ โดยเฉพาะพืชนะครับ พืชมีการเคลื่อนไหวยังไงนะครับ พืชมีการเคลื่อนไหวโดยการ ต้อง ต้องการ สังเคราะห์แสงใช่ไหมครับ ก็เลยพยายามสร้างยอดเพื่อยอดให้ยอดเลื้อยไปหาแสง นะครับ อย่างดอกไม้ก็บานตอนเช้านะครับ ก็ หาแสงนะครับ เพื่อที่จะสั่งเพื่อที่จะ ยกตัวอย่างเช่นดอกดอกทานตะวัน นะครับ พยายามบิดตัวหันไปหาแสงอย่างเงี้ยนะครับ บางชนิดอย่างเช่นต้นไมยราบนะครับ เวลามีศัตรูมาโดนใช่ไหมครับ ใบเขาก็จะหุบเหมือนเป็นการป้องกันตัวเองอะไรเงี้ยครับ ใบเขาก็จะหุบลงอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้น แล้วก็บางประเภทอย่างพวกไม้กินแมลงเนี่ยก็ต้องเป็นการ หาอาหาร นะครับ โดยเฉพาะ ต้นกาบหอยแครงนะครับ ที่เวลามีแมลง เข้าไป อยู่ใน ในกาบเขาเขาก็จะหุบนะครับ เพื่อจับแมลงเหล่านี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือการเคลื่อนไหวของพืช ส่วนคนนะครับ คนก็จะมีการเคลื่อนไหวโดยการ เพื่อ ทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ แล้วก็ เพื่อ สร้างให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวโดยทำให้ร่างกายนั้นสามารถ เขาเรียกว่าสามารถดำเนินชีวิตนะครับ สร้างเรื่องของ การเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ โดย เป็นการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็เป็นการเคลื่อนไหวโดยในชีวิตประจำวันนั่นเอง นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของธรรมชาติของการเคลื่อนไหวในร่างกายในชีวิตประจำวันนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันนั้นนะครับ เราต้องทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เช่นเรียนหนังสือรับประทานอาหาร เล่นกับเพื่อนนะครับ ซึ่งแต่ละกิจกรรมจะใช้การเคลื่อนไหวร่างกายที่แตกต่างกัน นะครับ เพื่อให้เราได้ทำกิจกรรมได้ตามที่เราต้องการ นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวอย่างของการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันของเรานั้นมีอะไรบ้าง นะครับ เช่นการนั่ง ใช่ไหมครับ การนั่งก็เป็นการเคลื่อนไหวเพื่อทำกิจกรรมที่ ไม่ต้องเคลื่อนที่ นะครับ เช่นนั่งเรียนหนังสือนั่ง ซักผ้านั่งรับประทานอาหารอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือการนั่งหรือนั่งดูทีวีอย่างเงี้ยนะครับ นะนั่งเล่นเกมอะไรเงี้ยโดยทั่วไปก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับต่อไปการยืนยืนยังไงยืนเป็นการยืนเป็นการเคลื่อนไหวที่ ไม่มีการเคลื่อนที่อ่าเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่มีการเคลื่อนที่ถูกไหม นะครับเราจากนั่งเราก็เปลี่ยนท่าเป็นยืนอย่างเงี้ยก็เราก็มีการเคลื่อนไหวแล้ว นะครับ แต่เราสามารถเคลื่อนไหวอวัยวะอวัยวะต่างๆได้ไหมครับได้นะครับเช่นการยืนอยู่กับที่เนี่ยเรายกมือยกแขน หมุนคอนะครับ หมุนหัวไหล่หมุนเอว นะครับ หรือย่อตัวอย่างเงี้ยนะครับหรือทำกิจกรรมอื่นๆได้แต่เท้าทั้งสองข้างเราอยู่กับที่เพราะเรา ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวนะครับ ไปข้างหน้านะครับหรือไปข้างๆหรือไปข้างหลังนะครับเรายืนอยู่กับที่แต่เป็นการเคลื่อนเคลื่อนไหวแบบอะไรครับแบบไม่มีการเคลื่อนที่นั่นเอง นะครับต่อไปการเดินการเดินเป็นการเคลื่อนไหว เมื่อต้องการเคลื่อนที่ไปยังที่ต่างๆเช่นเดินไปตลาดเดินไปโรงเรียน นะครับเดินไปซื้อขนมอย่างนี้นะครับเดินไปหาเพื่อนหรือเดินไปเล่นกับเพื่อนอันนี้คือการเดิน นะครับเป็นการเคลื่อนไหวนะครับ แบบมีการเคลื่อนที่ละเพราะเรามีการเดินใช่ไหมครับเดิน แล้วก็เคลื่อนที่ไปในทิศทาง ต่างๆได้อยู่แล้ว นะครับต่อไปการวิ่ง การวิ่งเป็นการเคลื่อนไหวนะครับ เพื่อเคลื่อนที่ให้ไปถึงจุดหมายปลายทางที่เราอาจจะไปนั้นนะครับ ให้เร็วที่สุดนะครับหรือไปโดยเร็วนะครับ เช่นวิ่งไปโรงเรียนวิ่งไปซื้อของวิ่งไปหาเพื่อน อ่านะครับตะกี้เราเริ่มจากเดินใช่ไหมครับจากเดินนะเราเปลี่ยนมาเป็นวิ่งนะครับวิ่งก็คือการ อ่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับ อ่าแต่ว่า ถ้าเราไม่ได้เป็นการออกกำลังกายเราวิ่งพยายามวิ่งไปหา เพื่อนหรือวิ่งไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็คือการเคลื่อนไหวร่างกาย นะครับโดยมีการเป็นการเคลื่อนที่ นะครับ อันนี้คือการวิ่งนะ ต่อไปการกระโดดนะครับการกระโดด การกระโดดเป็นการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวนะครับ เพื่อหลบ หลีกสิ่งกีดขวาง เป็นต้นนะครับหรือว่ากระโดดเชือกกระโดดหนังยางเล่นกับเพื่อนกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางหรือกระโดดตามช่อง กระเบื้อง อย่างเงี้ยนะครับหรือว่ากระโดดไปทางซ้ายทางขวากระโดดไปข้างหน้า หรือกระโดดเพื่อ อะไรครับเอามือไปแตะสิ่งที่อยู่สูงกว่าหรือว่ากระโดดตีลูกบอล กระโดดหยิบของอย่างเงี้ยนะครับนี่คือการกระโดดคือการเคลื่อนไหว นะครับเคลื่อนไหว การกระโดดนั้นคือกระโดดแล้วลงมาอยู่ในท่าเดิม อาจจะไม่ได้มีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแต่เราก็เป็นการเคลื่อนไหวแล้วนะครับเป็นการเคลื่อนที่ไป ไป คือลอยตัวแล้วนะครับ ต่อไปการก้มตัว การก้มตัวก็เป็นการเคลื่อนไหวโดยการ ก้มนะครับหรือน้อมศีรษะและลำตัวลงไปข้างหน้าเพื่อทำกิจกรรมเช่นก้มหยิบของก้มผูกเชือกรองเท้าแต่ในภาพเนี่ยเด็กๆจะเห็นว่า เป็นการก้มเพื่อเอามือ มือแตะแตะกับพื้นหรือเอามือแตะปลายเท้าก็ได้นะครับอันนี้เป็นการฝึกความอ่อนตัวนะครับเป็นการก้ม นะครับใครสามารถก้มและเอามือแตะถึงพื้นได้เนี่ย นะก็แสดงว่า เด็กๆมีความอ่อนตัวสูง นะครับแล้วค้างไว้ ไว้ได้นานด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่มีความอ่อนตัวสูงมากนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าใครสามารถก้มตัวแล้วเอามือแตะ นะครับปลายเท้าหรือเอามือแตะพื้นนะครับโดยที่เข่าไม่งอเข่าตึงนะครับ อย่างเงี้ยนะครับถือว่าเป็นคนที่ ที่มีความอ่อนตัวค่อนข้างสูงเด็กๆลองไปทำนะครับทำได้นะครับแต่ว่า อย่าฝืนนะครับก้มได้แค่ไหนก็แค่นั้นก็ค่อยๆฝึกกัน นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวท่าทางต่างๆอย่างถูกต้องจะจะช่วยให้ทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเรา นะครับตามที่เราต้องการเนี่ยนะครับ ได้ได้ดีมีประสิทธิภาพแล้วก็แล้วก็เราก็ควรก็ควรจะ ดูแลรักษาอวัยวะต่างๆนะครับที่ใช้ในการเคลื่อนไหวให้แข็งแรงอยู่เสมอ นะครับเพื่อที่เราจะได้ อะไรครับสามารถเคลื่อนไหวอวัยวะนั้นๆได้อย่าง ยาวนานนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ที่ครูพูดไปนะครับเรื่องของการเคลื่อนไหว ในชีวิตในชีวิตประจำวันนะครับการก้มการ เดินการ กระโดดการวิ่งอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นการเคลื่อนไหวโดยทั่วไปที่เรา เราใช้ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้ว นะครับ นะแต่แต่สิ่งสำคัญก็คือ บางบางอย่างเนี่ยนะครับก็เป็นการออกกำลังกายอย่างเช่นการวิ่งอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราวิ่งบ่อยๆก็จะเป็นการออกกำลังกายนะครับเป็นการฝึกอะไรครับเรื่องของกล้ามเนื้อต่างๆด้วยนะครับกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อแขน นะครับแล้วฝึกระบบเรื่องของ ระบบการ หายใจนะครับการเต้นของหัวใจนะครับระบบไหลเวียนเลือดต่างๆนะฝึกได้หลายระบบเลยแค่การวิ่งอย่างเดียว นะครับแต่วิ่งต้องวิ่ง ระยะเวลานานหน่อยนะครับ สองถึงสาม โล นะครับหนึ่งกิโลหรือว่าเดินสลับอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้อะไรอย่างน้อยก็สามสิบนาทีก็เป็นการออกกำลังกาย นะครับสัปดาห์ละอย่างน้อยสามครั้งนะครับครั้งละ สามสิบถึงหกสิบ นาทีอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย นะครับก็ ก็ฝากเด็กๆนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน นะครับเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเราก็จะมาขึ้น เรื่องใหม่ นะครับ วันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องธรรมชาติของการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันไว้เพียงแค่นี้นะครับ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนหนังสือนะครับทบทวนอ่านตามนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็พบปะพวกเราเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับ